ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
มาถ่ายคลิป
วันธรรมดาก็จะเงียบๆเนี่ยค่ะพี่น้อง
ต้องจอด ที่ไหนแหละเนี่ยขี่รถบุกไปไหนเนี่ย
<laughs>
โอ้
อุ้ยต้นไทร
นี่ไงแม่เข้ามาถึงนี่เราก็มาถึงนี่เดินไกลร้อนแดดไหม
ขนลุกเลยครั้งแรกในชีวิตค่ะ
จอดดีๆ ไป
นับเป็นบุญมากขอบคุณพี่สุกับปามดกับแม่ที่พาหนูมา
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปวิดีโอ
วีโอลง
ดีใจมากเลยครับ
ได้
ดีใจมากเลยค่ะ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทับกระดานนะคะ มาหาแม่พุ่มพวงนะคะอุ้ยครั้งแรกของหนูเลย ค่ะแม่ศาลากลางน้ำให้คุณแม่พาทัวร์เลยนะคะ วันนี้แม่พิสูจน์นะคะป้าดแม่ต้นไทรนี้น่าจะหลายร้อยปีเลยนะคะ เจ้าแม่ไทรทอง
ถ่ายให้ดูดิ
สวยมากเลยค่ะ
ต้นไทรให้ดูดิ
สวยมากเลยค่ะ สาธุน้ำกันเด้อค่ะ ขอพรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอพรผ่านคลิปนะคะ <laughs> ครั้งแรกของหนู โอ้มีขึ้นไปผูกข้างบนด้วยเหรอคะแม่
ใช่ก็ไม่มีที่ผูกแล้วข้างล่างเต็มก็เอาไปขึ้น
โอ้
ขึ้นนะ
มีผลไม้ด้วยข้าวโป้งกับมี่ค่ะพาพี่น้องมาวัดทับกระดานนะคะ ครั้งแรกของหนูเลยนะจ้ะ
ไปไหว้รูปปั้นเป็นอยู่ตรงนั้นเนาะ
ค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะอุ้ยย่ำงานเพิ่นแห้งสิหลายเนาะแม่เนาะ
หลายจะมาคนตรงนี้
เห็น เห็นศิลปินมาทุกปีทุกปีแต่วันหนูบ่ทันได้เคยมีโอกาสมาจักเทื่อปามดมากี่ครั้งแล้วคะ
ไม่บอก
ไม่บอก
มาหลายครั้งแล้ว
โอ้เป็นเขยที่นี่ก็ต้องมาหลายครั้งอยู่แล้ว อยู่ใกล้บ้านไม่ถึง10 โล
เฮ้ยผมคนสวยเลยมาใส่ร้าย
โอ้คนสวยนี่ค่ะพี่น้องแม่พุ่มพวง
ตังทำบุญเราก็ไหว้พระ
ใช่ค่ะเรา
ที่เห็นเงิน
วัดร่มรื่นมากเลยนะคะ แม่บูชาดอกไม้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนตรงไหนคะ
พระก่อนแล้วค่อยรับดอกกุหลาบไปไหว้พระ
ไหว้พระอยู่ไหนคะ
เนี่ยจ้ะ
อ๋อ
เนี่ยไหว้พระ
แล้วก็เราจะไปไหว้
ขอพรพระก่อน
อุปถัมภ์ก่อน
ครับ บุญตามศรัทธาไม่ได้กำหนด
ตามกำลังศรัทธาใช่ไหมคะ
ตามกำลังศรัทธา สาธุ
อ่ะไหว้
ทำบุญรวมกันก็ได้ส่วนตัวก็ได้
มาพี่มดไหมคะ สาธุ
สาธุค่ะ
มีค่าน้ำค่าไฟ ให้กับวัดวาอาราม นี่แล้วก็ดอกไม้ ดาวเรือง
ครับ
จะได้เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวไหว้พระกันก่อน
สถานีวัดทับกระดาน
ค่ะเข้าไปไหว้พระกันเนาะค่ะเอ๊ะคน แต่ยังไงไม่มา พี่มดถ่ายคลิปให้นั่นแหละดีแล้วเดี๋ยวไหว้ทีหลังก็ได้ <laughs> ถ่ายคลิปให้พวกหนูก่อน
โอเคครับ สวัสดีครับคุณน้องแอม
สวัสดีค่ะ
เป็นกระบอกเสียงให้กล้อง ช่องของสู่สายใย
ครับผมมาค่ะพี่น้องมาไหว้พระกันก่อน
ติดตามด้วยนะคะติดตามทุกคนเลยนะคะติดตามสู่สายใยด้วยนะคะเรา
ครับผม 3 เดือนถ่ายทีครับช่องสู่สายใย
บอกพวกพ่อหลายเกินจริง
โอเคครับบรรยากาศแม่ตะเยน
ถ้าเป็นไลฟ์สดก็ไลฟ์แต่ว่าเป็นบางวันนะมีขึ้นไม่มีขึ้นนะ
อันนี้คุณแม่ครับผม คุณแม่ครับ น้องสู่ก็สวยอยู่แล้วแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณแม่จะสวยกว่า
ธรรมดาแหละ เป็นน้องแม่ ว่าไป หยอกเรา
สาธุขอให้ป๋ามดถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับสาธุ ขอให้เอาแหมมถูกรางวัลที่สอง บรรยากาศครับผม ขอหวยนะแม่ อย่างอื่นไม่ต้องขอแล้ว นี่ครับเป็นครับผมบรรยากาศ ทำบุญที่ใครทำใครได้ใครไม่ได้ สวยเรียบร้อยมากสุสายใย เป็นคนที่เรียบร้อยมากพูดจาเพราะสุสายใยเนี่ย เรียบร้อยจริงๆ
อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวต่อไป
แม่ขอให้ถูกหวยนะแม่นะ
จะไป
ขอให้ถูกหวยแม่ งวดที่แล้วก็ถูก20 บาท
ถวายดอกกุหลาบให้แม่ผึ้ง ต่อไป บูชาดอกกุหลาบใช่ไหมคะ กี่ดอกคะลุง ทำบุญตามกำลังศรัทธา สาธุ สาธุ ค่าอาหารหมาแมวด้วยเนี่ยค่ะ พี่น้องอนุโมทนาสาธุนำกันนะคะ ค่าน้ำค่าไฟด้วย สาธุค่ะ
เวลาตามไปด้วยตามไปได้
สาธุค่ะ พี่น้องร่วมอนุโมทนานำกันนะคะ
อาหารแมว
เอาดอกนี้ดีกว่า
อันนี้บริจาคแบบว่า
อืม ดอกกุหลาบ
บริจาคค่าอาหารหมาแมวอาหารหมาแมว
พอแล้วเออพอแล้ว
อันนี้ทำบุญตามกำลัง
นี่แหละ นี่
ธูปหนึ่ง
ศรัทธา
อันนี้ก็งามนี่
ดอก
อยากจะเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้
ได้เบิด ได้เบิดค่ะ
นี่ค่ะ
เอาแบบนี้ละงามนี่แหละเอาได้แล้วเอาได้บ่
ที่ไรไป
นี่ค่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ไหว้แม่พุ่มพวงถวายดอกไม้แดงนะคะ